วันนี้นะครับผม วันนี้ผมอัปเดตรถนะครับผม ไปดูของที่ผมอัปเดตกันนะครับ อย่างแรกอันนี้นะครับผม นี่ครับ สปอยเลอร์ครับ ต่อไปก็ไม่มีอะไร ต่อไป เครื่องใหม่นะครับผม นี่ครับเครื่องใหม่ ล้อก็เป็นล้ออันเดิม ในตัดก็ในตัดเดิมนะครับผม อันนี้ซื้อมาใหม่ครับ อันนี้ก็ ของจากคลิปก่อนนะครับผม ผมไม่อยากเปลี่ยน ยางก็ยางเดิม เบรกก็เบรกเดิม ท่อ ใหม่นะครับผม อันนี้ก็อันนี้เหมือนเดิม อันเดิมครับ อันนี้ไม่ใส่ ไม่ใส่ ไม่ใส่ นี่ ไปดูครับ แต่งอะไรตอนนี้ผมก็ ยังไม่ได้ดูเลย ได้มา 1,000 บาท ร้านค้าก่อนนะครับ นี่ครับเครื่องนี้นะครับผมที่ อันนี้คือเครื่องที่ผมใส่ ผมว่าผมจะมาซื้ออันนี้ ทุกคนช่วยเลือกหน่อย ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาอันไหนอ่ะ อุ้ย เกิน เลื่อนเพลินเลย ทุกคนช่วยเลือกลายเท่ๆหน่อย เอาไหนดี ระหว่างอันนี้ ระหว่างนี้กับอันนี้ครับ ผมเอาอันนี้ดีกว่า ลืมไปไม่ใช่อันนี้ เป็นลายแข่งรถให้ทุกคน ไม่เอาดีกว่า เสียอีก เสียตังค์ ไม่เอา เฉย จะซื้ออะไรแล้ววะ โอ้ ขายของ เราซื้อรถดีกว่า เอาไว้ทำไมเนี่ย ไม่เอา อยากได้ GTR GTR อยู่ไหนวะ GTR GTR จีเจือหาราก เฮ้ย หายากจังวะ เฮ้ย ฟอร์ดมัสแตงว่ะ ฟอร์ดมัสแตงดีกว่า เดี๋ยวเอาคันนี้ก่อน ผมจะเอา ทั้งคันของคันนี้มาใส่ไปใส่อีกคันหนึ่ง เดี๋ยวก็คืนให้กระบะ เอาฟอร์ดมัสแตง จัดมาเลย จัดฟอร์ดมัสแตงมาเลย ทำไมพอใส่แบบนี้ผมดูแล้ว เหมือน ไม่ใช่ฟอร์ดมัสแตงเลยอะ ระดับ F แล้วทุกคน โคตรซิ่งโคตรแรง ฮะ ทำไมพอใส่เครื่องนี้แล้วมันเร็วรถอ่ะ พอใส่เครื่องอันนี้ดีกว่า ใส่เครื่องเดิมของ Ford Mustang ไป แรงดีกว่า เอาละครับ คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม